สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ครูหนูเพียรวิถีพอเพียงสิมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่บ่ควรพลาดนะคะ นะคะ มันก็คือ หนานเฉาเหว่ยค่ะ ทุกบ้านอาจจะมีอยู่แล้วนะคะ ที่นี่ ครูหนูเพียรอยากมาเล่าถึงประสบการณ์ของเจ้าของนะคะ ว่าได้ใช้ต้นหนานเฉาเหว่ยใบหนานเฉาเหว่ยเนี่ยในการรักษาโรคจั่งใดนะคะ อ่าคนไทยเฮาก็เอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าต้น ป่าช้าเหงานะคะ ป่าช้าเหงาฟังเอาเบิ่งโลดว่า เอ่อจนป่าช้าเหงาเนาะคือสิบ่มีการตายเกิดขึ้นน่ะนะคะ หมายถึงว่า อ่าถ้าเฮา กินนะหรือใช้อายุก็จะยืนยาวนะคะ อ่าจากประสบการณ์ของครูหนูเพียรนะคะ ถ้ามีอาการ ไอจามเป็นไข้ เจ็บคอนะคะ ขึ้นมานี่แบบทันทีทันใดในในในเวลานั้นน่ะนะคะ จะเดินมาที่ต้นหนานเฉาเหว่ยทันทีนะคะ เอามาเฮ็ดจั่งใด น็อกเลยนะคะ คือน็อกอาการได้ทันทีเลย ก็คือ มาถึงต้นหนานเฉาเหว่ยก็เด็ดมานะคะ เด็ดมาใบหนึ่งถ้าใบน้อยๆใบหนึ่ง ถ้าใบใหญ่ก็ฉีกครึ่งนะคะ ล้างน้ำแล้วก็เคี่ยวเลยนะคะ เคี่ยวเคี่ยวที่แรกมันอาจจะขมๆแน่นะคะ แต่ว่าผ่านไปจักหน่อยหนึ่งก็จะรู้สึกว่าชุ่มคอหวานนะคะ แล้วเราก็อมไว้ในปากนะคะ อย่าอย่าพึ่งคายออกเอาสักประมาณสิบห้านาทีนะคะ สิบห้านาทีหรือบางเทื่อก็อมล่วงเลยไปจนถึงสามสิบนาทีก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยกลืนความขมมันลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะคะ มันจะหายแบบเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเออบ่บ่รอดแล้วน่ะนะ บ่รอดแล้วต้องเป็นไข้แน่ๆต้องเจ็บคอต้องทอนซิลกำเริบแน่ๆแบบอาการเก่าเราที่มันเคยเป็นนะคะ มันจะดีขึ้นแบบบ่ต้องไปหาหมอเลยนะคะอันนี้ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าหนานเฉาเหว่ยเนี่ยเขามีคุณสมบัติแบบนี้อีหลีจากประสบการณ์ของครูหนูเพียรนะคะ ก็เลยอยากให้ เฮา มีไว้ประจำบ้านนะคะ อ่าบางบางบ้านอาจจะมีแล้วบางบ้านถ้ายังบ่มีนะคะอยากได้ไปปลูกนะคะ อยากได้ไปปลูกเฮ็ดจั่งใด เฮาหาให้ต้นให้เห็นเนาะ หาต้นให้เห็นอยู่บ้านพี่บ้านน้องเฮานี่แหละเนาะเฮาก็ขอตัดอ่าขอตัดเลยค่ะ ง่ายๆค่ะต้นหนานเฉาเหว่ยนี่ง่ายมากเลยในการที่จะ ตัดไปปลูกนะคะ นี่ค่ะครูหนูเพียรนี่จะนิยมแบบว่า ให้ได้ยอดเลย ปลูกแล้วสวยเลยนะคะ ปลูกแล้วสวยเลย โตต่อไปได้เลยนะคะ อ่า กระถางหนึ่งเดี๋ยวมื้อนี้สิเปิดสิเปิดสิอ่าปลูกให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ให้ได้ยอดนะคะ อันนี้ อันนี้ยอดเพิ่น ถูกตัดไปแล้วนะคะ ถูกตัดไปแล้วแล้วก็จะได้ยอดใหม่ ปลูกจั่งใดนะคะ ง่ายๆนะคะ บางเทื่อเราเอาตัดทิ่มลงดินนะ ตัดทิ่มลงดินเพิ่นก็ยังปลงรากนะ ถ้าจะเป็นหน้าฝนเนาะ ถ้าความชื้นพอ อ่ะ เอาใบออก เอาใบออกนะคะ ให้มี ให้มีพื้นที่นะคะ เพิ่นจะ จะได้บ่เสียน้ำนะคะ ให้มี มีพื้นที่สำหรับที่จะปลูกนะคะ อ่า เอาออกเลยยอดเล็กยอดน้อยจั่งซี้นะคะ ได้ละหนึ่ง อ่า กระถางนี้จะปลูกสองนะคะ ดินที่ใส่ปลูกก็คือเป็นดินปลูกธรรมดาเนี่ยค่ะ นะคะ เป็นดินปลูกธรรมดา อ่า ได้แล้ว คือปลูกแล้วจะงามเลยนะคะ งามเลย โตต่อเลยนะคะ โตต่อไปเลย อ่า ดินปลูกเตรียมไว้แล้วนะคะ หรือจะเสียบลงไปเลยก็ได้ค่ะ อยาก อยากได้ จักต้นในกระถางหนึ่งนะคะ เราก็เลือกได้เลย อยากได้ต้นสูงต้นต่ำต้นเตี้ยนะคะ เราเลือกได้เลย อยากได้กระถางน้อยกระถางใหญ่ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายนะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะโตขึ้นไปได้เลย ใหญ่โตได้เลยค่ะ เป็นพืชที่แบบว่า น่ารักมากๆเลย อ่า ต้นเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้นี่ปลูกโดนแล้วค่ะ ใส่สองกิ่ง ใส่สองกิ่ง แล้วเพิ่นก็สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป สูงขึ้นไปจน ขาดความสมดุลเนาะ เราก็ตัด
เออ
ตัด
ต้นมาจังติดนี่
ตัด โอ้ย บ่โดน บ่โดน ประมาณสามอาทิตย์ รากเพิ่นก็ออกแล้ว ตามปกตินะคะ นี่ค่ะ อันนี้นี่นี่ อาทิตย์หนึ่งนี่เราก็จะเห็นแล้วค่ะว่า รากเขาเดินนะ
โอ้มาปลูกง่ายแท้
รากเดินนะ ปลูกง่าย ปลูกง่าย ต้นอันนี้นี่ปลูกง่ายแบบว่าบ่ต้องไปตัดงาแก่ๆนะคะ เห็นบางคนเพิ่นตัดแบบ เอางาแก่มันไปปลูกแล้วก็เอาใบออกเบิดน่ะนะ ให้มันปลูกใหม่ แบบนั้นมันบ่ทันใจไง ครูหนูเพียรแบบอยากได้แบบนี้นะคะ คือปลูกแล้วให้มันใหญ่ขึ้นไปได้เลยนะคะ ที่นี่ เอ่อ การกินนะคะ การกินนอกจากจะเคี่ยวแล้วนะคะ ก็ยังมีคนแบบว่าเขาเจ้าเสนอไว้นะคะว่า เอาไปเป็นชาก็ได้นะคะ เอา ฉีกใบนะคะ ฉีกเด็ดใบแล้วก็ ฉีก ฉีกลงในแก้วน้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำร้อนเทใส่แล้วก็คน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 นะคะ ความขมความชุ่ม คอมันก็จะออกมาก็ดื่มได้นะคะ ก่อนอาหารนะคะ ก่อนอาหารกินได้ เออ บัดที่นี่ ข้อพึงระวังเด้อ ข้อพึงระวัง อย่ากินหลายนะคะ มีผู้รู้ในเรื่องสมุนไพรบอกว่า อาทิตย์หนึ่งกินอย่าเกินสองใบนะคะ ถ้าเฮาเคี่ยวก็แบ่งออกนะคะ ถ้าใบน้อย เคี่ยวเทื่อหนึ่ง ถ้าใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่หมายถึงส่ำใดอะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ ก็แบ่งออกเป็นเคี่ยวได้สองสามเทื่อนะคะ ถ้าใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ กินอาทิตย์หนึ่งอย่าเกินสองใบนะคะ นะคะ เคยมีข่าวนะคะ บอกว่า อุ้ยหนานเฉาเหว่ยเนี่ยมันลด อ่า มันลดน้ำตาลในเลือดได้นำนะคะ ป้องกันมะเร็งได้นำ แก้มะเร็งได้นำ คือมันมีงานวิจัยทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ นะ ก็เลยกินใหญ่เลย กินทุกมื้อทุกมื้อกินหลายๆนะคะ อาจจะนอกได้นะคะ อันนี้คือข้อพึงระวัง หนานเฉาเหว่ยมีประโยชน์มาก แต่ถ้าคุณกินไม่ถูกเนาะ มันก็จะมีโทษได้คือกันนะคะ คือได้ยินข่าวพ่อใหญ่หนึ่งเนาะ อยู่ยโสธรจนได้หามส่งโรงพยาบาลนะคะ พี่น้องเว้าให้ฟังว่ากินหนานเฉาเหว่ยหลายโพดนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ถ้ามีอาการแบบฟูมฟาย ไอจาม เจ็บคอในมื้อนั้นนะคะ ให้กินทันทีเลย อ่า ให้เฮ็ดแบบที่ครูหนูเพียรว่านี่เนาะ แล้วมันจะน็อกอาการนั้นได้เลยนะคะ หวังว่าก็จะคง คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ อย่าลืม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูหนูเพียรแหน่เด้อค่ะ นำ จะนำสิ่งดีๆมาฝากพี่น้องอยู่เรื่อยๆนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ